สวัสดีครับ ก็ นี่มาลงคลิปนะครับ ให้ดู ชุดเพาะไว้นะครับ นี่คือ ลูกของ เจ้าดูวินเทจนะครับ เจ้าดูวินเทจเป็นลูกของฉมวกเพชรนะครับ เพื่อนๆดูแข้งขาเนี่ย เกิดเดือนธันวาครับ 2 เดือนแล้วครับ ตอนแรกมีประมาณ เก้าตัว ครับ เราให้แม่เลี้ยง ปรากฏว่าเลี้ยงไม่ดีครับ ตายครับ ก็เลยต้อง แยกมาครับ มาเลี้ยงเองนะครับ ดูแข้งขานะครับนะ โอ้ เรื่องกระดูกไม่ต้องถามครับ หนังกระดูกบึกแน่นอนครับ นี่ สุดๆนะครับ พ่อนี่เป็นสไตล์อึดอัดมีวิ่งชิ่งเตะนะครับ แล้วก็ลากหัวต่ำได้นะครับ แต่ผมจะพูดนะนี่เป็นเพาะมาตีม้านะครับ ตีเชิงน่าจะไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ แต่ไม่เคยเอาเตะไก่เชิงนะครับ แต่พ่อมันนี่คือ ยังไม่ได้ชนนะครับ ก็เลี้ยง ทำเนื้อทำตัวเตะไปเป็นไก่หนุ่ม ต่อเท่าเม็ดข้าวโพดนะครับ แล้วก็เตะไปแล้วก็ ไปเอาไปต่างซุ้มดูไปเช็คดูปรากฏว่าลากใส่นะครับ เตะใส่ล่อให้เขาตาม แล้วได้ตามานะครับ แล้วก็เสี่ยเขาเห็นครับ ก็ซื้อไป นะครับ ก็ยังไม่ได้ชนเลยนะครับ ตั้งใจว่าจะชนไก่ประมาณ 9 เดือนนะครับ พ่อเขาเป็นสีดูดำนะครับ นี่ตัวผู้ครับเนี่ยดูแข้งเนี่ยบึกเลยนะโอ้โห เนื้อหนังไม่ต้องถามครับ นี่แข้งเหมือนพ่อเลยนะดำใหญ่เลยนะ พ่อมันประมาณ 26 27นะครับ ยังไม่ได้ชนครับกะว่าจะ ลองลูกฉมวกเพชร ชุดแรก กลับกลายเป็น เสียไป ต่างจังหวัดเลยนะครับ ขายไปสองกำปั้นนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ราคาตรงกันมันก็ ไม่ได้อยู่ที่เงินทองแล้วครับ เราก็ตั้งไว้โดยที่ไม่ตั้งใจที่จะปล่อยนะครับ แต่ถ้าเขาสู้ปุ๊บเราก็จำเป็นต้องปล่อยนะครับ นี่ครับดูบึกเลยนะครับนี่ ถ้าสายแม่เป็นสายมาล่อนะครับ พ่อเป็นมาล่อ นะครับ สายแม่เขาพ่อเป็นมาล่อนะครับ แล้วก็ เป็นแข้งหน้านะครับ เรา มาใส่กันนะครับ เพราะว่าตอนนั้น กำลัง ออดออด จะไข่พอดีนะครับ แล้วก็ พอดีกับ เสี่ยเขาซื้อไปนะครับ ก็เลยได้ทับ ได้ชุดหนึ่งนะครับ เราก็ให้เสี่ยเขาไป นี่นะครับ ดูแข้งดูขาเลยครับเนี่ยโอ้ บึกเลยอะ นะครับ น่าจะมีตัวผู้2ตัว ตัวเมีย3ตัวนะครับ นะครับ ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดอะนะครับ น่าจะมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมนะครับ มีอึดอัดมีวิ่งชิ่งเตะแน่นอนครับ และแผลคมนะครับ ไม่ใช่แผลขี้เกียจนะครับ ดูแข้งดูขานะครับ ไม่มีแผลขี้เกียจแน่นอนนะครับ กระดูกนี่ไม่ต้องถามนะครับ นี่ ดู กระดูกนี่ไม่ต้องถามนะครับ นี่ เดี๋ยวรอได้สัก3 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะติดกิ๊บนะครับ จะปล่อยลงดินนะครับ นี่ดูนี่ตัว2ตัวนี้ตัวผู้เลย สมบูรณ์นะครับ ดูนะไก่สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้สีชมพูนะครับ แดงสีชมพูนะครับนี่ ดูแข้งครับ ดู บึกกึก มันรถถังเลยนะ แต่ไม่ต่ำนะครับ พ่อก็ทรงดีแม่ก็ทรงดีนะครับ ถ้าชุดนี้ต่ำนี่ผมเลิกเพาะไก่เลย นะครับ เนี่ย แต่อย่างว่านะครับ ถ้ามันเต็มที่แล้วทางเหนือไม่มีแน่ ชุดนี้เนี่ยทางเหนือไม่มีแน่นะครับ ไม่มีคู่ตีแน่ครับ ดู มันดีนะครับ ไว้ รอตัวอีกนิดนึงจะอัปเดตนะครับ